สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เวลาเจ็ดโมงสามสิบแล้วครับ มาเปิดคลิปอยู่ ในสวนนะครับมายามกับดักหนูครับ ใส่กับดักหนูไว้อยู่แถวนี้แหละครับ ในป่าบนัดครับ ครับ ไปไปเบิ่งกันเลยครับ บรรยากาศในมื้อเช้าครับ อากาศก็ เย็นๆจักหน่อยครับ แต่ว่ามีแสงแดดในมื้อเช้าครับ โอ้ยบ่หมานแล้วครับ หลังแรกก็บ่หมานแล้ว หลังแรกก็บ่หมานแล้ว ถ้าจะบ่มีก็หนูนี่หมดแล้วก็ ถ้าจะหมดแล้วล่ะครับ ถ้าบ่ได้มื้อนี้ก็คือสิหมดละโอ้บ่มีครับ บ่มีหนูมีกระหอกมากินเลย หลังซองก็บ่ติดครับ สองหลังละ อาจว่ามาแก้มือนะครับเนี่ยมาแก้มือเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานก็บ่ได้สักตัวครับมื้อนี้ก็มาก็บ่ได้ครับ สองหลังแล้วนี่ครับ พอหลังที่สามเลยนะเนาะป่านนี้หลังที่สาม ไปเรื่อยครับ สามใส่ไว้ไหนวะ โอ้หลังที่สามก็บ่มีครับ หลังที่สามก็บ่มีหยังเลย ถ้าจะแห้วแล้วก็นี่ เดี๋ยวอีกหลังครับ ขับรถมาแต่ไกล หลังมันอยู่ ข้างล่างครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างเป็น ประมาณประมาณ ไม่หมานไม่หมาน ลุยหอดปลาผมนัด ในสวนหนึ่งนัดครับยังประมาณนี้ หลังที่ถ่ายโอ้ย อะไรหรอครับพี่น้อง หมดแล้วหนู หนูหมดแล้วหนูหมดแล้ว ไม่มีแล้ว หนูบ่มีแล้ว ใส่ไว้ในป่าของมัน กลัวเขาไม่ เห็น เขาจะเอาไป บ่ใส่หรอกครับ ย่านเขาไม่เห็นย่านเขาเอาไป ไปจะหมดแล้วครับ โอ้ยมาเอาบรรยากาศ มื้อนี้มาเอาบรรยากาศนะครับ เหี่ยวคือเอาครับเหี่ยวคือเอา บ่หมานเลยมื้อนี้ ตายตายตาย มาจังกวางจังไก่ หมดแล้วหมดหนูแล้ว ใส่กับใส่หอก หาใส่หอกได้เกาไม้หมดแล้วครับต้นไม้ถ้าจะได้ ถ้าจะมี ใส่กับหอกกระแต แต่หนูนี่หมดแล้วครับ เออ บ่มีครับบ่มี ถ้าจะบ่ได้ไม้แล้วครับนี่ดอยนี่ หมดคักแล้ว รถมาตั้งกวางตั้งไกล เก็บของกัน หามึงตั้งกล้องก็มี มืดแล้วครับจุดนี้ จุดนี้มืดจุดนี้มืด เอาเงี้ยถิ่มกันครับ โอ้ยไม่เล่มกินนี่แหละ วันนี้กับว่าหมานเลย หากินแถวนี้ละ ผมมีสักตัว แห้วคือเก่า แห้วคือเก่าแห้วคือเก่า ไป สำหรับคลิปนี้ประมาณครับ เดี๋ยวคลิปหน้า พ้อกันไหมครับสิไปทางใดครับ แต่คลิปนี้ก็แห้งคือเก่าครับสองมือแล้วครับ บ่ได้ บนดอยถ้าจะบ่ได้มาแล้วครับ ไปคลิปหน้าพ้อกันไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ